เลย
วันหนึ่งสิไปออกกัน ยูทูบ ตัวนี้
อืม
เอาละเอาละวันนี้
อ่ะนอนลงเออนั่นละเออ
คือบ่เอา ผ้ามาแดงขัดมันก็สิว่า
นอนดีๆ เออเอาซิมพาไปหาแม่
พวกหมามันแหนอีหยังน่ะ
เอาซิมพาไปหาแม่ มึงไปเลี้ยตูดเขาให้หนัง อ่ะไปเลี้ยด่าเขาให้หนัง ไม่การด่าเขาให้หนัง กลับบ้านเดี๋ยวก็ไปกลับบ้านเขาไป กลับบ้านเขาเลยไป
ได้จักท่าแล้ว
ไปเรียกจากเขา ไปเรียกยัง
ท่าหมาหยอกนี่บ่
ลูก
ไหนตายหมาหยอกแล้วบัดนี้
ไปเรียกอย่าง อ่านั่งดีๆนั่งดีๆ อย่าไปเรียกเขา ลูกกดจูจู